สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเซียวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องเข้ามาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มมื้อนี้มาชมงัวใหญ่งัวงามใส่ยักษ์ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่มาน้องมาทางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องมาอยู่คอกใดฟาร์มใดฝากติดตามเรื่องราวในคลิปนี้นะพี่น้องสำหรับผู้มัก งัวใหญ่ใส่150 160มื้อนี้ลูกกระทบทองนะครับพอเมกันบรามัน100ทั้งวีโก้2ล้านนะครับผมแล้วก็ KF นะครับ31มื้อนี้มีเปิดราคามาชมงัวใส่ใหญ่ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับอีสานบ้านเฮาคันว่าเลี้ยงงัวคันว่างัวใหญ่งัวยักษ์ต้องทางโซนอีสานเฮาลูกกระทบฮินดูบราซิลใส่ใหญ่ๆเหลือข้างคอกอยู่หลายครับพี่น้องมื้อนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่มีลูกกระทบใส่ใหญ่ๆสิติดข้างคอกนะครับให้พี่น้องเฮาได้รับชมสำหรับผู้มักงัวใหญ่อย่าพลาดชมด้วยครับ เดี๋ยวไปทักทายกับเจ้าของเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
แนะนำตัวจังน้อยนะครับผม
ครับผมมนัสครับปอฟาร์มพิกัดบ้านนาแพงครับ
บ้านนาแพง
ตำบลห้วยแอง
ตำบลห้วยแอง
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ซื้อฟาร์มมาได้ก็ครับ
ปอฟาร์ม
เบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดก็ครับ
087
640
7784
7784ด้วยครับพี่น้อง add ไลน์มาเบอร์นี้บ่ครับ
ครับผม
add ไลน์กับเบอร์นี้ด้วยครับพี่น้อง
ไล่ครับ ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งว่าน้ำเพิ่นสักก่อนนะครับตัวที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นอยากโชว์ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่าเพิ่นเลี้ยงใส่ใหญ่ใส่ยักษ์นะครับผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นแม่บ้านเฮาเอิ้นลูกกระทบฮินดูบราซิลเลยเนาะ
ครับ
นะครับลูกกระทบฮินดูบราซิลครับพี่น้อง นะครับ ลูกตัวที่ไหนนะครับอยู่นำแม่นี่แม่นี่
ลูกไอ้ตัวที่แรกครับ
ไปยังไงมาไหนคือมักโค้งนี่ครับนี่คือได้เก็บสะสมมา
<laughs> มักงัวใหญ่มักงัวใหญ่
สไตล์คือมักงัวใหญ่เนาะ
ครับมักงัวใหญ่งัวสูงครับ
มักงัวใหญ่งัวสูงอันนี้คือเป็นแนวทางของเพิ่นนะครับเอานะครับที่เพิ่นเลี้ยงนะครับ
ครับ
ไล่ลูกออกมาทั้งปีนะครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกออกมาให้เบิ่งครับพี่น้องร้อยเท่าไรครับแม่นี่
68 162บวก
162อันนี้ลูกไส้ด้วยครับพี่น้องลูกไส้ ลูกไส้พ่อใดนี่ครับนี่
กาเลสครับ
กาเลสเคฟ68ครับพี่น้องแม่สูง162เนาะครับเนาะ
ครับผม
พี่น้องเบิ่งนะครับ
62บวกพุ่นละ
บ่ได้ทับอีกแล้วครับแม่นี่
ยังครับท้องว่างครับ
ท้องว่างบ่ได้ทับด้วยครับพี่น้องลูกตัวที่ใดก่อนอยู่นะแม่
ลูกแรกครับนี่
ลูกแรกเลยครับพี่น้องเห็นเดี๋ยวเต็มตานะครับงามนะครับ
ครับ
สำหรับผู้มักสายลูกกระทบนะครับเห็นแล้วหาจังที่ยากแล้วเนาะซุมื้อนี้เนาะ
ครับ
เพิ่นก็เก็บสะสมแม่นี่ก็เป็นแม่บอกเพิ่นเด้อครับพี่น้องเพิ่นก็ว่าอยากเบิ่งลูกเพิ่นตัวต่อไปซะก่อนตัวนี้บ่ทันได้เปิดราคาเนาะ
ครับผม
เอานะครับอันนี้เบิ่งอีกแม่นึงสำหรับอันนี้ก็ลูกกระทบสายสีแดงเข้มๆเลยครับพี่น้องแม่นี่แดงใหม่นะครับ
ยังครับ
แดง นะครับจะจัดเลยแม่นี่มีลูกบ่ตัวแล้วครับแม่นี่
ตัวในท้องตัวที่สองครับ
ตัวในท้องตัวที่2นะครับ
ครับ
ท้องก็พอได้อยู่ครับตอนนี้
เคฟ31ครับตัวนี้
ท้องกับ KF31 จักเดือนแล้วครับตัวนี้
5 เดือนครับ
5 เดือนนะครับร้อยเท่าไรครับส่วนสูงเพิ่น
ครับ ส่วนสูง160บวกครับ
160บวกนะครับผม สี ปวดแล้วครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้บ่เปิดให้พี่น้องเขาฟังราคาบ่ครับตัวนี้
ยังครับ
ตัวนี้ไปทาเบิ้งลูกก่อนมาครับ
ครับครับครับ
เพิ่นว่าเก็บไปทาเบิ้งลูกเพิ่นสักก่อนนะครับผม
รอจะหน่อย ครับ
เอานะครับสำหรับผู้ว่าเพิ่นมีแบงบ่นะครับเดี๋ยว3ตัวสุดท้ายเพิ่นว่าเดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องเฮา พาผู้อยากได้งัวทองไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับมาเบิ่งแม่ที่แรกนะครับผม ตัวนี้เป็นแม่สาวบ่ครับนี่หรือเคยมีลูกมาแล้ว
ไอ้ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่2อยู่ในท้องเด้อครับพี่น้องร้อยเท่าไรครับส่วนสูงเพิ่น
ส่วนสูง158บวกครับ
158บวกนะครับผม158บวก
5 เดือนกว่าแล้วครับ
5 เดือนกว่าประกันท้องนะครับเนาะ
ประกันทุกอย่างครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยก็พอได้อยู่ครับ
วีโก้2 ล้านครับ
วีโก้2 ล้านผมเบิ่งใบนะครับวีโก้2 ล้านนะครับพี่น้อง เอามีเมือกสนิมออกแล้วครับพี่น้อง ครับเมือกออกแล้วนะครับผสมวีโก้2 ล้านนะครับผม อันนี้ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องผสมวันที่27 มกราคม 65ครับพี่น้อง วีโก้2 ล้านนะครับผม เอามาลุ่นเอาครับเอาไปลุ่นเอาน้องครับพี่น้องนะครับผมได้งัวเมียใหญ่ๆติดทอง กับวีโก้2 ล้านนะครับผมที่เด็ดแน่นอนครับพี่น้อง นะครับหลายไปได้ละครับที่นี่ขั้นพี่น้องมักน้ำ
เอา89
80,000กับอีก9,000นะครับพี่น้องประกันทองนะครับผม ประกันติดทองนะครับ89นะครับราคาห้องต่อรองได้ นะครับตัวนี้หมอตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ของใจว่าท้องบ่ท้องนะครับผมได้น้ำเพิ่นไปแล้วให้เฝ้าตรวจอันนี้ก็คือเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายหรือไผว่าเพิ่นตรวจอีหลีบ่ก็ขอเบิ่งคลิปก็ได้นะครับเนาะ
มีคลิปครับ
หรือมือมาหอดคอหอดฟ้าให้เพิ่นนัดหมอมาตรวจก่อนส่งมอบกันก็ได้นะครับก็จังมาจ่ายค่าตรวจเอานะครับเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อย นะครับเอาราคาอีกรอบนึงนะครับแม่นี่
89ครับ
89มาเบิ่งตัวจริงได้บ้านนาแพงตำบลห้วยแองอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนะครับเอาเบิ่งแม่ต่อไปครับบาทที่นี่สำหรับผู้มัก ท้องแก่ใกล้คลอดเนาะ
ครับ9 เดือนครับ
จะเข้า9 เดือนแล้วนะครับเนาะท้องพอได้อยู่ครับ
KF31ครับ
ตัวนี้ท้อง KF31 ในท้องเพิ่นนี่เป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกที่2ครับ
ลูกที่2นะพี่น้องนะครับ KF31 นะครับ ผสมวันที่26พ่อย่อ64นะครับ9 เดือนแล้วครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ส่วนสูงอยู่100เท่าไหร่ครับ
160ครับตัวนี้
160ได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้160ได้ นะครับ ครับพี่น้องเนาะผัวหางยาวหอดพื้นโบดครบเครื่อง สไตล์นะครับงัวแดงลูกกระทบฮินดูบาซิน
นมก็ลงแล้วล่ะ
นมก็ลงแล้วนะครับเอาขั้นพี่น้องมักน้ำบัดนี้หลายปานใดครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้ 100,000ครับ
แสนถ้วนๆนะครับพี่น้อง อันนี้เอาไปเลี้ยงอีกเผลอๆบ่ฮอดเดือนเนาะ
ครับ
บ่ฮอดเดือนนะครับ
ครับ
ก็จะคลอดแล้ว KF31 นะพี่น้องในท้องเพิ่นนะครับงัวนอกของ TJ เก้าฟาร์มเจ้ากัมโบนะครับเห็นผลงานกับลูกกระทบแล้ว ผมบอกเลยว่านะครับเรื่องเนื้อหนังกระดูกแข้งขานะครับผมว่าสุดแล้วนะครับผมมาเจอฮินดูบราซิลนะครับได้ความสูงใหญ่เข้าไปครบเครื่องแน่นอนนะครับเนาะแสนถ้วนๆราคาห้องต่อรองได้ขั้นพี่น้องมักน้ำนะครับหารถส่งให้เพิ่นได้อยู่เนาะขั้นเพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงน้ำเนี่ย
ครับมีทุกอย่างครับ
มีหารถให้ได้เนาะครับเนาะ
ครับผมมีรถมีหยัง
เอาผู้ใดไปก็ตรวจตำหนิต่างๆ
พร้อม
ภายในจักมื้อครับผม
ภายใน2 สัปดาห์ซะ
2 สัปดาห์ครับพี่น้องตรวจกันเรียบร้อย มีหยังสงสัยนะครับนมก็บ่ได้มีปัญหาหยังครับเนาะ
รับประกันทุกอย่างครับสากล
รับประกันทุกอย่างสากลนะครับ
ครับ
งัวทุกตัวเพิ่นนะครับผมนะครับเชื่องทุกตัวนะครับเนาะ
เชื่องครับ
บ่ให้นะครับผมเอาเบิ่งตัวสุดท้ายนะครับผม
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายอันนี้สำหรับผู้มักโบดจัดครบเครื่อง
ครับ
บ่มีหมอกตีเด้อพี่น้องขอบตาคลิปหูหน้าขานะครับผมคลิปดำร้อยเท่าไหร่ครับผม
อันนี้158
158ครับพี่น้องนะครับผมส่วนสูงเพิ่น150ขึ้นทุกโตวนะครับเอาตัวนี้มีตำหนิแต่หมองปลายเนาะปลายหูเนาะ
ครับปลายหูนิดนึง
ปลายหูครับพี่น้องนะครับมีปลายหูนิดนึงนะครับน่าจะแว่งไปนิดเดียวเนาะ
ครับผม
ในท้องบัดนี้ท้องไปครับใบแม่นี่
แม่นี่เจ้าของก็เพิ่นจำผสมหลอดบาดนี้ว่าเพิ่นหลายตัวเพิ่นจำว่าได้
ครับผม
ผมก็เลยให้หมอไปเศร้าเบิงเพิ่นเลยบอกว่าท้องประมาณ5
ครับผม
ถึง 6 เดือน
ท้องประมาณ5 ถึง 6 เดือน
ครับ
นะครับ อันนี้คือยืนยันว่าหมอตรวจให้รับประกันให้เรียบร้อย
รับประกัน ครับ
เป็นลูกที่ใดเพิ่นล่ะครับแม่นี่
ตัวนี้ลูกที่สองกันครับ
ลูกที่สองนะครับผมเอาสำหรับผู้มักสนใจแม่สุดท้ายนี่เปิดไว้หลายปานใดครับผม
ครับ เอาเปิดไว้80
เปิดไว้80,000นะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้บ่มีใบประวัติพอที่ผสมเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยืนยันว่าผสมหลอดเนาะ
ผสมหลอดจำบ่ได้หมอก็แล้ว
เป็นท้องที่สอง นะครับแต่มาหมอตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยครับพี่น้องบ่ต้องกังวลนะครับว่าสิบ่ท้องนะครับ
รับประกันทุกอย่างครับ
รับประกันทุกอย่าง อันนี้เปิดไว้80,000นะครับเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าบ่สูงคักครับพี่น้องเดี๋ยวได้ใส่ใหญ่150บวก ประกันท้องให้เรียบร้อยนะครับผมเอาแต่ละตัวของเพิ่นมีแต่ตัวงามครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อโทรมาสอบถามได้เพิ่นเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
087
087
640
640
7784
7784 นะครับ
ปอฟาร์ม
ปอฟาร์มนะครับผม
บ้านนาแพงตำบลห้วยแองอำเภอเมืองมหาสารคามครับ
ครับผมโทรมาหาคุณพ่อยังก็ครับ
คุณพ่อมนัสครับผม
พ่อมนัสเด้อครับพี่น้องนะครับผมสนใจก็มาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งตัวจริงนะเพิ่นเอามักอยากได้นะเพิ่นอีหลีก็มาต่อรองเอานะครับงัวทอง3โตวครับพี่น้อง หรือว่ามาหอดของหอดฟาร์มมักยังไงเพิ่นจังซี่ห้าเพิ่นใจอ่อนแบ่งให้ก็จะมาพูดคุยเอาครับพี่น้องนะครับผมถามว่าผมมักแม่ได้ผมก็มักแม่ที่แรกนี่แหละนะครับผมใหญ่ๆนะครับผม หนาลึกนะครับ ลูกกินนมก็ยังบ่ยุบปานใดครับพี่น้องนะครับ ในเรื่องของโครงสร้าง แต่ช่วงแยกลูกออกไปได้คือสิคักเนาะพ่อเนาะ เต็มตานะครับแม่นี่ ผู้มักสไตล์ลูกกระทบฮินดูบราซิลนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้
ช่วงมันมานอยู่นี่เจ้าของเพิ่นบอกว่าเขาให้ฮอด 150,000 ช่วงมาน
นะครับ <laughs> สำหรับผู้มักงัวใหญ่ก็พามาเบิ่งครับพี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้อง มื้อนี้ผมบ่าวว่าที่พาพี่พาน้องเอฟซีทุกท่านนะครับ เข้ามาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์ม โดนๆ สิได้พ้อคอกงัวไซส์ใหญ่จังซี่ครับพี่น้องนะครับ เบิ่งแล้วก็สบายตา มีความสุขครับพี่น้อง เห็นงัวบ้านเฮาไซส์ใหญ่ยักษ์จังซี่นะครับผม แนวทางพัฒนาของเพิ่นก็คือเอางัวใหญ่มาเป็นแม่บล็อกไว้เนาะ
ครับผม
นะครับ แล้วก็หาใส่พ่อหลอดอเมริกันบราห์มันเพื่อเติมเนื้อ สมัยก่อนสไตล์ฮินดูบราซิลงัวบ้านเฮาเนื้อยังบ่หลายเนาะ
เนื้อบ่หลาย มีแต่กระดูกครับตอนนั้น กระดูกใหญ่
ครับ พอมาเจอบราห์มันนะครับ เฮาจะฮู้ว่าได้เนื้อเพิ่มขึ้นหลาย นี่คือเป็นแนวทางนะครับผม เงินแสนได้งัวใหญ่ 150 160 ก็ผู้ได้ไปเลี้ยงก็นอนหลับดีเนาะนะครับผม
ครับ ถือว่าคุ้มแล้วครับ
ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เสียเงินแสนได้งัวใหญ่นะครับผม นะครับ อันนี้ก็ถือแล้วแต่แนวทางไผมันครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าคุณพ่อมนัสเพิ่นว่ามักสไตล์นี้นะครับผม ก็เลยเก็บไว้พัฒนาต่อ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมนัสหลายนะครับผม ปอฟาร์มด้วยครับพี่น้อง จากลาพี่น้องมาที่นี่ครับผม สวัสดีครับ